สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ใหม่ก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการทำกาวใช้เองง่ายๆนะคะ อ่าสำหรับใช้ในการ ซ่อมแซมรูรั่วนะคะของแผ่นสังกะสีหรือว่าแผ่นเมทัลชีทเก่านะคะ ที่เป็นรูหรือว่าที่มีรอยประตูรอยตะปูตอกแล้วส่วนประกอบกันนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เราจะใช้ในการ
เรามาดูนะคะ
ทำกาวนะคะ กาวมหาอุดนะคะ กาวเพื่ออุดรอยรั่วแผ่นเมทัลชีทของเรานะคะ ส่วนประกอบที่ใช้นะคะก็คือจะเป็น กล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมใส่ปลาทูหรือว่าใส่ผลไม้ ที่เราหาได้ตาม ที่เราซื้อของมาจากห้างหรือจากร้านค้านะคะ เราจะได้กล่องโฟมแบบนี้มานะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นกล่องโฟมที่เป็นกล่องโฟมของกล่องใส่ อาหารสดนะคะ หรือว่ากล่องโฟมที่ใส่น้ำแข็งอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบอันที่สองนี่ก็คือจะเป็น น้ำมันแก๊สโซฮอล์นะคะ น้ำมันแก๊สโซฮอล์ซึ่งแก๊สโซฮอล์เนี่ยจะต้องเป็นน้ำมันที่ซื้อมาใหม่นะคะ เขาถึงจะสามารถที่จะละลายกล่องโฟมตัวนี้นะคะ ในการทำเป็นกาวได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำกันนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ
สำหรับ
ขั้นตอนแรกนะคะในการผสมกาวนะคะเพื่อนๆ ก็คือให้เราเทน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะคะ ที่เราที่เราได้เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ในภาชนะ ที่เราต้องการจะผสมกาวนะคะ ภาชนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่าจะเป็นอลูมิเนียมอะไรก็ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เทใส่ในปริมาณที่ เหมาะสมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อใส่น้ำมันแก๊สโซฮอล์ที่เราต้องการลงไปในภาชนะแล้วนะคะ เราก็จะทยอยหักแผ่นโฟมกล่องโฟมนะคะ ที่เราได้เตรียมเอาไว้เนาะเพื่อที่จะผสมให้เป็นกาวนะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้ไม้คนนะคะ น้ำมันแล้วก็ กล่อง กล่องโฟมนะคะ ที่เราหักแล้วละลายให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทยอยคนน้ำมันไปเรื่อยๆ แล้วก็หักแผ่นโฟมใส่ไปเรื่อยๆนะคะ สีมันก็จะไม่ค่อยขาว อันนี้คือไหมทำกาวเพื่อไปอุดรูรั่วของแผ่นเมทัลชีทนะคะเพื่อนๆ เราจะทำเยอะหน่อย นะคะ เดี๋ยวพอทำกาวเสร็จแล้วเดี๋ยวไหมจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าเราสามารถเอาไปอุด รูรั่วของสังกะสีหรือรูรั่วของแผ่นเมทัลชีทเราอ่ะ ผลมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามใหม่มาเลยนะคะ ก็สำหรับตอนนี้ใหม่ก็ผสมกาวได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ใหม่จะนำกาวที่ใหม่ผสมได้นะคะ มาอุดรูรั่วนะคะ ของแผ่นเมทัลชีทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเมทัลชีทเก่านะคะ เป็นมือสองนะคะ ใหม่จะเอามาใส่หลังคาห้องครัวนะคะ ที่บ้านดินนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้จากการที่มันผ่านการใช้งานมาเยอะนะคะเพื่อนๆ ก็คือมันจะมีลักษณะเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็คืออันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ลักษณะรูจะเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเขาผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราซื้อของที่เป็นมือสองเราต้องทำใจนะคะ ว่าอาจจะมี รูอาจจะมีร่องรอยของการ ผ่านการตอกตะปูอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสังกะสีหรือว่าแผ่นเมทัลชีทมือสองนะคะ ผสมได้ที่มันก็จะมีลักษณะเป็นกาวเหนียวๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็คือเราเราเราดูเลยค่ะว่าความเหนียวเขาได้ที่หรือยัง ถ้าความเหนียวเขาได้ที่แล้วเราก็จะนำมาอุดรูรั่วกันนะคะ วิธีอุดรูรั่วก็ง่ายๆนะคะ ก็คือเราก็คือเอาไม้นะคะ ไม้หรือว่าอุปกรณ์อะไรบางอย่างที่สามารถตักเอากาวตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็มาทาอุดรูรั่วตรงที่เป็นรอยรั่วแบบนี้นะคะ รูนี้ก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ก็คือกาวเนี้ยเราผสมเหนียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราเอามาอุดรูรั่วเขาจะไม่ค่อยซึมลงข้างล่างนะคะ ก็คือเขาจะแข็ง ติดบนปากรูเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เขาแห้งสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใหม่จะใช้ในการอุดรูรั่วหลังคาไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเอามาอุดรูรั่วแบบนี้เลยนะคะ ทาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะมีลักษณะเหนียวๆ เหนียวๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถ อุดรูรั่วทั้งหม้อที่มีรูรั่วนะคะ หรือว่า อุดรูรั่วทั้ง ถ้วยชามกะละมังนะคะ ของเราที่มันที่มันแตกนะคะ ที่เป็นลักษณะเป็นสังกะสีหรือเป็นพลาสติกนะคะ เราก็สามารถ ที่จะนำกาวแบบนี้นะคะ มาทาเพื่ออุดรอยรั่วได้นะคะ คือเราจะทาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆแล้วก็เราจะทิ้งไว้ประมาณ คือถ้าเราทาตอนเช้าเนี่ย ก็คือเราจะสามารถนำมาใช้งานได้กว่ากาวจะแห้งก็ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็คือเราจะจะสามารถนำนำ สังกะสีที่เราอุดรูรั่วพวกนี้ไปใช้ได้ หรือว่าแผ่นเมทัลชีทเนี่ยนะคะ ไปใช้ได้ก็คือจะใช้เวลาในการปล่อยให้เขาแห้งเนี่ย ประมาณ หนึ่งวันนะคะ ประมาณ แปด ชั่วโมงนะคะ หรือว่าถ้าเป็นได้ก็คือหนึ่งคืนได้จะยิ่งดีนะคะเพื่อน สำหรับตรงนี้นะคะเพื่อน ก็คือเป็นที่ใหม่ทาไว้เมื่อเช้านะคะ ทาไว้ตอนเช้าตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ สามชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เห็นไหมคะเขาก็เริ่มแห้งแล้วเห็นไหม เริ่มแห้งติดละ แล้วก็ขูดยังไงก็ไม่ออกแล้วนะคะ เขาจะแห้งติดแล้วก็แข็งติดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ มันสามารถซ่อมรูรั่วของสังกะสีหรือเมทัลชีทได้นะคะเพื่อน อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ เริ่มแห้ง เริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการประหยัด ประหยัดงบประมาณของเราในการสร้างบ้านนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเราเป็นการรียูสนำภาชนะอุปกรณ์ต่างๆที่มีรูรั่วของเราอันเก่าที่ยังใช้งานได้อยู่นะคะ เราก็แค่มาซ่อมแซมแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นแผ่นเมทัลชีทที่ใหม่ทำห้องครัว ก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณเจ็ดแผ่นนะคะ ใหม่ก็ผสมกาว แล้วก็ ปริมาณของกาวที่เราจะใช้ก็คือ เพื่อนๆก็จะผสมทีเดียวให้ได้เยอะๆ แล้วก็ทาทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่ว่า เอ่อ ไหมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้กาวปริมาณเท่าไหร่นะคะ ต่อสังกะสีหรือว่าเมทัลชีทเจ็ดแผ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไหมจะทยอยผสม ทยอยผสม พอทาหมดแล้วไหมก็ไปผสมกาวใหม่เรื่อยๆเอานะคะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยกาวเขาจะแข็งนะคะ เมื่อกาวเขาแข็งแล้วเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไหมจะผสม ผสมทีละครึ่งนะคะ ผสม เท่าที่เราจะใช้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วไหมก็จะวางตากแดดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็สามารถเอาไปใส่หลังคาได้นะคะเพื่อนๆ ไปใส่เอาแผ่นเมทัลชีทไปทำหลังคาห้องครัวนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์ของกาวมหัศจรรย์นะคะ ที่เราสามารถทำเองซ่อมแซม
เพื่อ
หรือว่าอุดรูรั่วของภาชนะ ถ้วยชามกะละมังหรือหม้อของเราหรือว่าสังกะสีของเราเพื่อให้กลับมาใช้งานได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลดีๆที่ใหม่นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใหม่มีสาระดีๆอะไรใหม่จะนำมาฝากเพื่อนๆใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ